สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆนะครับ ที่ลูกค้านำ Mazda 2 2018 นะครับ มาติดเป็นสเกิร์ตรุ่น Drive 68 นะครับ รอบคันเลย ตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ งานสีนี่ใกล้เคียงมากๆนะครับ หรือเหมือนกันเกือบ 100% เลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานที่ใช้รหัสสีนะครับในการพ่นนะครับ ระบบ 2K ซึ่งมันจะได้สีที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ Drive 68 นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องการใช้ดันตัดแดงนะครับ เพื่อสร้างมิติของตัวรถอยู่แล้วนะครับ ลองมองดูตรงๆนะครับ ติดออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าของแท้นะครับ จะมีสัญลักษณ์แบบนี้เลย Drive 68 ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมองมุมข้างกันบ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเห็นชัดกว่าฝั่งนู้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มีแสงนะครับ จะได้ดูมิติของสเกิร์ตด้วยนะครับ เวลาเราติดไปแล้วนะครับ มองมุมข้างครับ นี่ครับ ดูดุแล้วก็ดูสปอร์ตขึ้นเยอะมากๆนะครับ ลองมาดูใกล้ๆกันบ้างครับ ชิ้นข้างนะครับ ติดออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับใช้เป็นสติกเกอร์ของ 3M เลย แล้วก็ใช้สีเป็นระบบ 2K นะครับทำให้มันดูโดดเด่นมากๆครับ แล้วก็งานดีครับ เวลาเราดูงานใกล้ๆครับ เวลาเขาพิมพ์เนี่ยมันได้มิตินะครับ แล้วก็ดูความเรียบร้อยนะครับ สเกิร์ตนะครับ ดูดีไม่ดีดูยังไง อย่างแรกนะครับ ที่ควรจะดูนะครับ ก็คือว่าการเก็บงานนะครับ อย่างที่สองที่เราควรดูนะครับ ก็คือว่ามันต่ำลงมามากไหม ตัวนี้นะครับ ผมเอานิ้วชี้ขึ้นนะครับ มันจะอยู่ประมาณเท่านี้ครับ ต่ำลงมาถ้าถามว่า2ข้อต่ำแล้วขับยากไหมนะครับ ตอบเลยครับว่าไม่ยากครับ แต่ว่าแนะนำเวลาถ้าเราขึ้นเนินนะครับ ในห้างนะครับ แนะนำว่าให้ขึ้นแบบเฉียงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูชิ้นท้ายกันบ้างครับ ชิ้นท้ายนะครับ ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เป็นท่อคู่นะครับ เป็นท่อหลอกทั้ง2ตัวนะครับ มีสัญลักษณ์ Drive 68 อีกเช่นเคยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เก็บงานสวยมากๆนะครับ ท่อข้างหนึ่งเป็นท่อหลอกใช่ไหมครับ ท่อนี้เป็นท่อจริงออกมาเลยนะครับทำให้ควันออกมาจากทางนี้เลย ไม่โดนตัวของสเกิร์ตนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการไหม้หรือความร้อนที่เกิดจากท่อที่ทำลายตัวสเกิร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นท่อสแตนเลสนะครับ ตรงรุ่นนะครับ พอติดตรงรุ่นแล้วออกมาประมาณนี้เลยครับ เก็บงานได้สวยมากๆครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ 055-711-701 นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ